ชื่อชุดว่าวิถีถิ่นแดนใต้โดยวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงและวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชจ้ะไปชมกันเลยจ้า อ๋อ Krujeep ก็งงว่าทำไมหน้าจอไม่ขึ้นอ๋อมันขึ้นแล้วทุกคนขออภัยค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋องานสี่พระอ๋อ มุสลิม อืม เป็นมุสลิมเป็นงานของนาฏศิลป์พัทลุงกับนครศรีธรรมราช ทุกคนเมื่อกี้ตอน Krujeep สัมภาษณ์ได้ยินเสียง Krujeep กับพี่อาร์ตมะ ได้ยินเสียงพี่อาร์ตมาไม่ใช่ว่า Krujeep คุยอยู่คนเดียว Krujeep ลืมเปิดเสียงพี่อาร์ตมาถ้าได้ยินเสียง Krujeep กับพี่อาร์ต กดสองหน่อยสิกดสองหน่อย อินตราเดียเวอร์ <laughs> มักอย่าตีกันนะทุกคนเศร้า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  <laughs> เออดนตรีดนตรีหวานดี เออไม่เคยเห็นโชว์ที่คลุมผ้าแบบนี้เลยอ่ะเคยเห็นแต่คลุมฮิญาบ อันนี้เป็นคลุมผ้าแบบไหนอ่ะมุสลิมเหมือนกันมะ ดนตรีหวานหนึ่งไม่ค่อยได้ รีแอค งานใต้ดนตรีเขาหวานได้ยินค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่ reply ตอบกลับมาค่ะ เออ เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยหนุ่มใต้หนุ่มใต้มีจึ้งไหมขอดูเอออุ้ยหนุ่มใต้จึ้งว่ะ เฮ้ย อันนี้นาฏศิลป์พัทลุงป่ะ ถ้าเป็นแบบแนวใต้ใต้ตอนล่างอย่างเงี้ยทำอะไรอ่ะ เอาผ้ามาทำอะไร ทอผ้าหรืออะไรตากผ้าปักผ้าเขียนผ้าเหรอ จิบชาชักจิบชา อย่าตีกันนะคะทุกคนเศร้าๆนะคะเราเราคอนเทนต์เราไม่ทำร้ายกันเพราะฉะนั้นเราอย่าตีกันค่ะ ใส่ขวดแบบนั้นมีคนบอกว่าไม่ดีคุณจิ๊บก็เลยใส่แก้วแบบนี้ อ๋อนี่ไงโอ๊บ อ๋อเมื่อกี้คือแบบหมวกข้างในแล้วอันนี้คือมาคุมเป็นฮิญาบ เออเลิศ quick change ในฉากฉันชอบ เฮ้ยหนุ่มใต้ฉันฉันโอนะ ฉันเห็นหนุ่มอีสานมาเยอะวันนี้ฉันดูหนุ่มใต้ฉันแบบรู้สึกแบบ เข้มๆอ่ะ แบกอะไรมา แบกอะไรมาบนบนศีรษะ อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ ทำอะไรอะปักผ้าเขียนผ้าบาติกหรืออะไรหรอหรือยังไงอะ เฮ้ เฮ้ อยากมีแฟนเป็นคนใต้เออเลิศ เฮ้อุ้ยจมูกโด่งๆลูกทำอะไรอะโรตีเหรอ หรืออะไรอะใครใครรู้บอกหน่อยอะ อะโรตีป่ะโรตีป่ะ เอาเอาฟาดแป้งโรตีป่ะ หรือไม่ใช่ เออเก๋เอ้ยโรตี <laughs> เออเลิศอุ้ยแผ่นมันใหญ่ขึ้นได้ไงอะ เฮ้ยเมื่อกี้แผ่นมันเล็กๆอยู่เลยอะพี่อาร์ตบอกโรตีเฮ้ย เคยเห็นแต่ระบำชาชักอันนี้ระบำโรตีลอดเป็นความใฝ่ฝันตอนฉันเรียนปริญญาตรีปีสามนะฉันอยากทำพื้นเมืองเป็นระบำโรตีสายไหมอยุธยา เฮ้ยเก๋ฉันให้งานสี่ภาคปีนี้อ่างทองเจอกันครับกุมภาพันธ์ เอ๊ะ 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 เลิศชอบอยากกินเลยอ่ะ อยากกินโรตีบังอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เออเก๋เอ้ยเก๋ไม่ค่อยได้ดู react ไม่ค่อยได้ react งานของพัทลุงหรือแบบ แต่เออแต่นครศรีธรรมราชก็ react ไปแล้วนะ เฮ้ยงานใต้โอนะ ฉันจึ้งนะ ฉันโรยฉันโรยอ่ะโรยอย่างแรงนะ งานใต้นี่หรออุ้ย แต่งหน้าก็ช้ำฉ่ำปากสีบานเย็นสุด เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ แผ่นโรตีเหรอ เอาโรตีมาประกบกันเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พี่น้องอีสานมาดูงานใต้บ้างครับเดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวเป็นภาคอีสานสักหนึ่งเนาะมมสรออยู่นะจ๊ะรู้เลย เอฟ ซี มมสเนี่ย เฮ้ย กี่นาทีนะโชว์นี้สิบหกนาทีโอเค number one นะน้องนะ คลิปยาวไปค่ะ จินตนาการว่าเป็นชาชักแล้วกันนะแต่จริงๆ เป็นน้ำซ่าค่ะทุกคน แผ่นใหญ่เบิ่มมากเลยอ่ะเออฉันนึกว่าทำพิซซ่าแล้วหนึ่งนึกว่าพิซซ่านิวยอร์กจี้บีเหรออ๋อจี้บีจี้บีจ้าใจเย็นนะ อะไรอ่ะเอาชาชักมาแล้วว่ะเอ้ยพูดพูดพูดถึงมาจริงว่ะ เฮ้ย เออเลิศ เออระบำชาชักก็ต้องทำคอแบบเนี้ย เฮ้ยอันนี้คือระบำชาชักต้นฉบับเลยป้า มีคนบอกฟ้าเอาลงกระทะแหม ผู้ชายมาชักแล้วเสเอ้ยคุณดรีมร้ายนะ อันนี้ระบำชาชักต้นฉบับเลยมาพัทลุงมา เฮ้ ดนตรีเขาแบบ คิดถึงแบบริมเลชายหาด ทะเลอันดามันอะไรอย่างเงี้ย เออ เออดูโชว์เดียวได้ดูหลายการแสดงก็ดีนะคะ อันนี้งานสีภาคที่กาฬสินธุ์ใช่ไหม โพสต์ไว้โดยช่อง DUDRAMA ศูนย์เก้า นาฏศิลป์กาฬสินธุ์ขอบคุณช่องนี้ด้วยนะครับ โอ้ดนตรีพริ้วมากแม่ ชุดเป็นไง หางปลาเบาๆว่ะ แทรกผ้าแทรกอะไรเบาๆว่ะ เอ๊ะแต่ใส่เข็มขัดแอบเป็นปั้นเหน่งแบบ ติงนิดเดียวครับ Krujeep ว่าเข็มขัดมันแอบเป็นปั้นเหน่งแบบละครไทย Krujeep ว่า น่าจะหาปั้นเหน่งที่แบบ อืมน่ะ ปั้นเหน่งไหนอะปั้นเหน่งปั้นเหน่งไหนปั้นเหน่งที่อยู่ตรงตรงหัวเข็มขัดอะครับเพื่อนๆว่ามะ Krujeep ว่าน่าจะ ลดทอนลงมาหน่อยอันนี้ดูแบบ เป็น เปาแล่นงานละครไทยไปหน่อย ขออนุญาตขออนุญาตคอมเมนต์เดวิดมาแล้วเหรอ เดเดวิดคืออะไรอ่ะ report อะไรอ่ะงงอ่ะตอนนี้เกิดอะไรขึ้นในห้องเกิดอะไรขึ้นในไลฟ์มีคนตีกันเหรอขอโทษค่ะพี่ไม่ได้ดู มัวแต่ดู โรตีร้อยๆอ่ะ สหแอนจัดการเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวจะตั้งสหแอนเป็นผู้ดูแลร่วมด้วยนะสหแอนทักทักเฟซมาหา Krujeep หน่อยนะสหแอน สหแอนนี่รู้สึกมีผลงานนะฮะ เนาะติดนิดเดียวครับ อย่างอื่นโอเคสีสันเข้าใจแหละ หวานแหวว สีสันสดใสแต่แบบปั้นเหน่ง Krujeep ว่าเป็น มีคนตีกันเหรอเดวิดเออใจเย็นๆทำไมต้องตีกันด้วยอ่ะ เดี๋ยวคุณแอนทักเฟซหา Krujeep หน่อยนะเดี๋ยวจะตั้งเป็นผู้ช่วยดูผู้ช่วยผู้ดูแลผู้อะไร อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ ชาชักเป็นไง ปังปุริเยปังปุริเยปังปุริเย ลีลาการรำให้เสื้อผ้าให้เพลงให้ ฉันว่าแบบ มีเสน่ห์ความเป็นใต้ตอนล่างดี เอ๊ะ เอายัง เฮ้ยเฮ้ย อะอะ เอ้ย เข้าใจคิดเนาะเอาชาชักมาทำเป็นการแสดงอ่ะ ฉันตบมือให้สามสี่ทีเลย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยฉันว่าพี่น้องมุสลิมอ่ะดีใจ คนทำธุรกิจชาชักดีใจดูโชว์นี้แล้วก็แบบเออมีคนเอาอาชีพของฉันไปทำเป็น ระบำด้วยอ่ะ เออเออ มันต้องมีท่านี้นะ คนที่อยู่นาฏศิลป์ทางภาคใต้เนี่ยถ้าทำอีกขาแบบหนึ่งและสองหนึ่งและสองไม่ได้นี่คือจบเลยนะโอ้ท่าชักแง่นว่ะหงายตัวว่ะ เออเป็นไง เออ ลูกไม้เขาก็จึ้งนะสีสันวิบวับวิบวับ เสียงคุยเป็นไง อ่าเอาโรตีเมื่อโรตีกับชาชักมาเจอกันมันจะโรยอย่างแรงขนาดไหนเชื่อว่ามันต้องโรยมากๆเลย โรตีก็หวานมันชาชักก็เข้มข้นนั้น เลิศ เยี่ยมมากพัทลุง you you present ความเป็น ความเป็นใต้ได้อย่างแบบ ดูโชว์นี้ฉันหิวอะ งานนาฏศิลป์สี่ภาคถ้า you จะเอาโชว์นี้มาเล่นนะคะพัทลุงขอความกรุณาเอาโรตีมาขายข้างเวทีด้วยเพราะฉันหิว <laughs> อะไรอะ นก นกอะไรอะ นกนกกรงหัวจุกเหรอเดานกพิราบนก อะไรอะไก่ชนเอออะไรอะทุกคน นกอะไรอะ มีคนบอกว่าดูจบเอาไปหาซื้อโรตีกับชาชัก ตอนนี้นะห้าทุ่มกว่าแล้วนี่นะ นกอะไรอ่ะ นกกรงหัวจุกอ๋อ ใช่ด้วย ระบำนกกรงหัวจุกใช่ไหม อันนี้เหรอ ก็โอเคแหละน่าจะเป็นนกพันธุ์พื้นเมืองหรือใช้ในการเลี้ยงเพื่อความสนุกสนานสบายใจแต่ว่า อันนี้ก็ต้องใช้กรอบแบบนาฏศิลป์ไทยแบบยังไงอ่ะเข้าใจว่าเป็นระบำสัตว์สัตว์แบบนาฏศิลป์ไทยในกรอบเดิมนะครับ ก็จะแบบกระบังหน้ามาเต็มใส่จี้ใส่ปั้นเหน่งข้อเท้าเป็นเหมือนพวกระบำไก่ระบำมยุราภิรมย์ระบำกวางระบำระบำสัตว์แบบกรอบวิไลนาฏศิลป์นะครับซึ่งเชื่อว่าระบำนี้น่าจะสร้างสรรค์ ในห้วงเวลาที่ ที่ก่อนหน้านี้มากๆนะครับใช่ไหมเดานะ เพราะว่าถ้ามาทำในยุคนี้นะ Krujeep ว่าต้องมีแบบ เอาผ้าพื้นเมืองมาเล่นบ้างละ ผ้าชีฟองผ้าอะไรเบาๆมีขนนกขนนกหรือแบบอะไรมาเล่นบ้างแหละแต่อันนี้น่าจะเป็นกรอบการสร้างสรรค์งานแบบแบบเดิมนะครับอันนี้นี่ Krujeep ขออนุญาตวิจารณ์นะเพราะนั้นก็ไม่ไปก้าวล่วงก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ ทำในห้วงเวลาในกรอบ บริบทต่างกัน การแสดงที่ออกมาก็อาจจะมีความแตกต่างกันตามห้วงเวลาของการสร้างสรรค์นะครับ เนาะว่าไหมเพราะว่าชุดแล้วก็ท่ารำก็จะเป็นแนวแบบ นาฏศิลป์ไทย ขอโซจู โซจูแบบลังต้องเข้าจีบี้จ้ารอหน่อยนะเดี๋ยวขอไปอีสานก่อนนะ เอฟ ซี อีสานว่าละ เออลีลานกเป็นไงเออใส่ไหล่ใส่ตูดเออเลิศเออไวว่ะเออ footwork เป็นไงลีลาขา เออน่ารักอ่ะเฮ้ยแต่ชื่นชมนักแสดงนะ inner เขามีความน่ารักมุ้งมิ้งอ่ะอันนี้ฉันให้ <laughs> ชีวิตชีวิตชีวิต เออความพร้อมนี่ต้องให้วิไลนะคุณ การฝึกเด็กการฝึกซ้อมอะไรเนี่ยความพร้อมเพรียงเนี่ย วิไลนาฏศิลป์นี้ต้องให้ เออดนตรีเก๋ว่ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ อันนี้พัทลุงกับนครศรีธรรมราชร่วมมือกัน ใช่ไหม และอันไหนนครศรีอันไหนพัทลุงอ่ะ อ๋อลิเกฮูลูมาหนึ่งว่ะ โอ้โหโอ้โห ฉันทำหัวตามเลยฉันงงอ่ะ มีคนบอกเอาไข่ใส่ลูกเกดตามหนึ่ง
มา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 ลองกินมาลองกินลองกินแลกินโรตีกินชาชา
มีเนื้อลอง
มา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 ลองกินมาลองกินลองกินแลกินโรตีกินชาชา
มาลองกิน กินโรตีกินชาชักป่ะ
ชาวทักษิณอิ่มใจมานานนะ
เออ
โอชาชักโรตีที่ปัก
ทุกคนครับฝากกดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยครับแหมคนดูเป็นร้อยยอดแชร์น้อยจัง
มีมากมาย
เออเลิศ
ลองแลไม้กินโรตีกินชาชักลองแลไม้กินโรตีกินชาชักกินชาชา
เป็น finale รวมศิลปวัฒนธรรมใต้ชาชักโรตีลิเกฮูลู
มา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 ลองกินมาลองกินลองกินแลกินโรตีกินชาชา
นกกรงหัวจุก ให้ โชว์นี้เป็นสองวิทยาลัยแสดงร่วมกันขอบคุณค่ะครูอาร์ต
มา มามา มามามาลองกินมาลองกินลองกินแลกินโรตีกินชาชา
เลิศ หิวเลยเนาะ
ชาวทักษิณอิ่มใจมานานนะ
เออสะโพกมาว่ะ
โอชาชักโรตีที่ปักใต้
เออโรตีสาวโรตีก็แบบ
เอกลักษณ์ของดีมีมากมาย
กูจะขายโรตีแข่งกับชา
ลองเลมากินโรตีกินชาชักลองเลมากินโรตีกินชาชักกินชาชา
ฉันต้องเลิศกว่า โชว์สะโพกกันสุด เอ ออ่ะฝ่ายนกว่าไงฝ่ายนก ฝ่ายนกก็ไม่ยอมค่ะอ๋อฝ่ายชาชักไม่ยอมค่ะ เออมา เอออ่ะโรตีก็หมุนโรตีแป้งไป เออเลิศ ฉันชอบสีชุดโรตีอ่ะ ฉันว่ามันมีความนุ่มๆอุ่นๆอ่ะ เห็นสีชุดแล้วหิวอ่ะ อ๋อนกที่ไหนที่ <laughs> อยากเป็นชาจะได้โดนชักแหมร้ายนะคะคุณชูสินไทย โอ้โยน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 โรตรีหนึ่ง โอเคครับสำหรับการแสดงวิถีถิ่นดินแดนใต้โดยวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุง และวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชนะครับ Krujeep ว่าเป็นการรวบรวมเอานาฏศิลป์สร้างสรรค์ของแต่ละวิทยาลัยมารวบรวมไว้ได้อย่างลงตัว และก็มีสีสันมากๆเป็นกำลังใจให้กับวิทยาลัยแดนใต้ทั้งสองวิทยาลัยด้วยครับ ขอขอบคุณช่อง อี ดี ยู DUDRAMA ศูนย์เก้า นาฏศิลป์กาฬสินธุ์ by JoJo โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทุกคนไปเลยดีกว่าอ่ะ